ดูมิกะนะคะเพื่อนๆค่ะ ตกมันนี่คือมันแนนเอโรไว้ ฮะ คือมันแนนเอโร
Joo.
มิกะไปเช่าเช่าอันนี้มานะคะสิบยูโรหนึ่งวัน เอาเอาดินไปทิ้งอันนี้รถรถของเป็กกะ อันนี้รถเป็กกะนะคะ ไปยืมของไปยืมเป็กกะมา อันนี้ขนดินนะคะ วันนี้ได้รถคันใหม่นะคะ มิกะขับรถเป็กกะมารับ
Pitkästä aikaa ajaa manuaalilla.
รถเกียร์
En muista, koska joskus töissä on ajanut viimeksi.
ไปเช่าไปเช่ารถพ่วงมานะคะ ที่อยู่ข้างหลังเนาะของต็อกมันนี่นะคะเพื่อนๆสิบยูโรนะคะต่อหนึ่งวันนะคะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราเอาดินมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เราต้องจ่ายสามยูโรเนาะ เพื่อนๆถามมาว่าทำไมไม่เอาดินไปปลูกผัก มันไม่มีที่จะปลูกนะคะ ตรงหลังบ้านอะ่ะ มันไม่มีที่ปลูกนะคะ ก็เลยไม่ได้ปลูก เพราะมันกองใหญ่มากจะเอามาทิ้งแล้วรอบนึง สองรอบนะคะ เอามานี่ที่ที่ทิ้งพวกไม้พวก พลาสติกพวกอะไรนะคะ เห็นไหมเขาก็จะแบ่งเป็นเขียวๆ สีน้ำเงินสีอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นะคะ ถ้าบ้านเป็นบ้านแบบ บ้านส่วนตัวเอออันนั้นมีที่ดินกว้างขวางนั้นน่าจะปลูกได้อยู่นะคะ อันนี้มันเป็นแค่ ริบิตะโลอ่ะมันเป็น ที่ดินแค่เล็กนิดเดียวมันปลูก จะมาพรวนดินปลูกอะไรเงี้ยมัน มันไม่สวยอ่ะ อ้าว ตอนนี้เอารถ เอยเอาดินมาทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็มิกะกำลังโกยนะคะ โกยทิ้งเลย Miksi ei laita kaikki täynnä? Saa laittaa vielä.
Tulee liian painava.
Onko?
viisisataa kiloa vaan saa laittaa.
อ๋อ นี่ ตกมันนี่นะคะ ถ้าใครอยากเช่าก็ ไปเช่าได้สิบยูโรต่อหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็รถแป๊กกะ <laughs> ไปกับเพื่อนมิกะ เออ ยานคันแข็ง นี่เห็นไหมเขาเอามาทิ้งตรงนี้ พอทิ้งเสร็จก็มีแมคโครมาตัก รถเกรดนะคะ มาตัก เราเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งที่ไหนอีกก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
เอาหำผู้ใดนี่ เอาหมอยผู้ใดนี่ เอาจอยผู้ใดนี่สมาดำปิดปีแทนอหำเอ้ยลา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  คอยแหงบ่เคยเห็นทำจากเทือง ลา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  ลาลาเอาฮีผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใดนี่อืมผู้ใดนี่ฉันมันเป็นตาชีแทนอฮีเออลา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 เออมันถือหีกุยลิชะ ลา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  คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหีนะคะแต่หีหมอยนะคะ
เอาต่อไปครับ
เอาหำผู้ใดนี่เอาหมอยผู้ใดนี่เอาจอยผู้ใดนี่สมาดำปิดปีแทนอหำเออเออ ลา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  คอยแห่งบ่เคยเห็นทำจากเทือง ลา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 
ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ
เอาฮีผู้ใดนี่เอาหมอยผู้
ย้าย นี่เลยนะคะ มาฝั่งนี้เพราะว่าดินยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปทิ้งเพราะว่าดินเนี้ยมันเป็นเหมือนมีหินอยู่ด้วยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่
ลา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 เออมันถือหีกุยลิซะ
เกือบหมด อันนี้ไปอีกรอบนึงนะคะ หมดเลย จะเอาไปทิ้ง
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
มิกาเซียร้อน
Kekkonen se
ปริญญาไม่มี
löytäminen.
แต่มีหีนะคะ
<laughs> ดูมิกะนะคะ ไปเจอไส้เดือนก็เอามาใส่ไว้ในนี่
เอาต่อไปครับ
ไส้เดือนเยอะเนาะ จะเอาไปตกปลา
Ei nyt monta ole, mutta vielä muutama.
อืม โยกไปโยกไปปะมานี่ นี่นะคะ ยังยังเหลืออีกรอบนึงเนาะ ไป เพื่อนๆบอกว่าไม่ปลูกผัก มันปลูกไม่ได้ดินเนี่ย มันเป็นดินเหมือน มันเป็นหินอะมันไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้มันก็ไม่มีที่ว่างให้ปลูกแล้วอะ ถ้าปลูกได้ก็คงต้องต้องปลูกแบบ ใส่กระถางอะไรเงี้ยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยมิกะ มิวจะไป มิวจะไปเอาไอ้นั่นด้วย
Se tuolta vähän vielä kaivaa noita.
มิวจะไปเอาพัสดุด้วยนะคะ ให้เพื่อนส่งน้ำพริกมาให้น้ำพริกนางงามแล้วก็ครีมนะคะ มา อันนี้เห็ดเห็ดผึ้งเมื่อวานนะคะ ที่ไปเก็บมาเนาะมิวต้มไว้นะคะ วันนี้จะทำกับข้าว มิว เมื่อคืนมาถึงนะขี้เกียจมากเลย กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะคะ เหมือนจะไม่สบาย ก็เลยตัดไว้แล้วก็ลวกไว้นะคะ ยังไม่ได้เทน้ำเลยนะคะ นี่ แล้วก็แบ่งเอาไปให้เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนโอ้โหดีใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นวิดีโอให้ดูเนาะ มิวลงไปในช็อตแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะกำลังจะเอาดินไปทิ้งอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆยังเหลืออยู่นะคะ นี่ มิกะใส่ ไม่ใส่ให้หมดนะคะ เขาบอกว่า ใส่ได้ประมาณ ห้าร้อยกิโลเนาะ
Mm.
เพราะว่าดินอ่ะมันหนักก็น่าจะเกินแล้วนะคะ ห้ามเกินห้าร้อยกิโลนะคะเพื่อนๆนี่เลยเกือบหมดยังเหลือยังเหลือฝั่งนี้ด้วยด้านด้านหลัง นี่ไปแล้ว เดี๋ยวมิกะก็จะเข็น เข็นอันเนี้ยไปฝั่งนู่น ว่าขับรถมา อายาก็เอาโตตันเนี่ย
Joo.
มิกะจะไปขับรถนะคะมา <laughs> ขำก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่มิกะลงมาไปดูนะ <laughs> เห็นหน้าก็ตลกแล้ว
Tabak, tabak,
ฮะ
tabak.
ดึงไป ของกูไปนะปะ มีอีกค่ะ แน่โอ้ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ต้องล็อกให้ดีๆนะคะ ถ้าล็อกไม่ดีมันจะ หลุดนะเวลาเราขับไปอ่ะ ให้มันเข้าล็อก เสร็จแล้วเหรอ
Ei. Ei ollut vielä.
ยังไม่
Normaalisti mä mennyt helposti. Nyt ei mene.
เอ้ยมันจะไปกันเหรอ เฮ้ย อืม องค์กร
Ei kovin.
<laughs> Miksi sinä naurat?
Kovin, että tota...
พอมันเข้าล็อกแล้วก็เอา ล้อรถขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ล็อกไว้ หมุนหมุนล็อกไว้ ตกมันนี่ ที่เวรโกก็ปะก็มีเนาะองโกเบาเฮาหรือเปล่า เบาเฮาใช่ไหมโอนเมื่อสตามเนน
Joo.
เบาเฮานะคะมีพูดผิดว่าเป็นเวรโกก็ปะที่เบาเฮานะคะ ก็มีให้ให้เช่านะคะสิบยูโรมีกา เฮ้
Mm. Tuntuupas hyvälle. Oi.
<laughs>
Vaikka on oma, niin silti
มีกะตด เหม็นตดตัวเอง
pahempi kuin durian.
บอกว่าเหม็นเหม็นยิ่งกว่าทุเรียนอีก ตดนะคะนั้นวิ่งวิ่งไปนั่นเหม็นตดนั่นน่ะ รูปหมา สวย
Aika paha oli kyllä.
ชอบใจเหรอ
Mm.
มารอบสองนะคะเพื่อนๆ เขาปิดหนึ่งทุ่ม หนาวมากดู เริ่มหนาวแล้ว ขับยากมากเลยเนี่ย กลับไป ถอยไปนู่นตกหลุม นี่จ้า มิวนะคะก็ไปเอาพัสดุมาด้วยนะคะเพื่อนส่งจากไทยนะเนี่ยค่าส่งประมาณ สองพันห้าร้อย ค่าส่งนะคะ แค่นี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่าส่งแพงมาก อ่าข้างในเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริก นางงามเนาะแล้วก็มีครีมเอาไว้ทาหน้านะคะเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนี่ ไปซื้อของมาด้วยนะคะกะว่าจะไปเอาโพสติกะว่าจะไปเอาพัสดุสรุปก็เลยไปได้เดินดูของนู่นนี่นั่นนะคะหมดไปสามสิบหกยูโร <laughs> มาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง ได้จัฟฟ่ามาด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำส้มเนาะอันนี้หนึ่งยูโรนะคะหนึ่งยูโรก็เลยเอามาสองแพ็ค อันนี้ก็หนึ่งยูโรเหมือนกัน นี่หนึ่งยูโร riisipiirakka นะคะ riisipiirakka เหมือนพายนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมซื้อมาจะเอามาทำต้มยำ อันนี้ก็หนึ่งยูโร อันนี้สี่อันเนี่ยสี่อัน ให้มิกะนะคะเพราะว่าถ้ามิกะไปคนเดียว ได้แค่นมมาแค่นั้นเลย <laughs> อันนี้ประมาณสามยูโรมั้งไม่แน่ใจ อันนี้ด้วยอันนี้หนึ่งยูโรนะคะ lihamakkaronilaatikko นะคะหนึ่งยูโรเนาะ เสื้อก็ต้องมา
Mä en tiedä, voiko antaa sun enemmän.
En tiedä, jos sinä syö tämän. อันนี้ก็ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหนึ่งยูโรห้าสิบสาม นี่หนึ่งยูโร นมได้มาสองกล่อง
Sokeriton. Sokeriton.
ทำไมไว้ อร่อยแต่ อันเนี้ย สองอันเนี่ยสามยูโรห้าสิบ จะมาผัด กับเห็ดแล้วก็ใส่ไข่เอ้ยใส่อะไรนะ ใส่ไก่ อันนี้พิซซ่า แล้วก็มีจัฟฟ่านะคะซื้อมาซื้อมาเป็นแพ็คหนึ่งเลยนะคะจัฟฟ่าแบบเนี้ยเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยแพ็คหนึ่งมันเก้ายูโรเก้าสิบเก้านะคะอันนี้เอาไปขายได้ด้วยได้สิบเซนต์นะคะเพื่อนๆซื้อมาแพ็คหนึ่งอันนี้ไม่มีน้ำตาล sokeriton คือไม่มีน้ำตาล เป็นน้ำส้ม เสร็จแล้วนะคะนี่เลยเปิดเสร็จแล้วนะคะมิวมิวเปิดออกมามิวคิดว่าเฮ้ยทำไมมันมีน้ำพริกด้วย <laughs> ลืมนะคะว่าบอกให้เพื่อนซื้อมาให้ในตลาดกระสังเนี่ย มันอันละหกสิบบาทนะคะเนี่ยมันแพ็คมา ลืมนะคะเปิดมาเอ้า คิดว่าเอ้าให้เพื่อนสั่งน้ำพริกปลาร้ามาให้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออ ได้มาสองกระปุกนะคะ น้ำพริกปลาร้านี่เลยจ้าน้ำพริก น้ำพริกอ่านางงาม สั่งมานะคะเก้ากระปุก แบบเผ็ดเลย ชอบแบบเผ็ด เผ็ดเลยนะคะสูตรอร่อยนะคะเผ็ดมากเนี่ยเอาแบบเผ็ดมากเลยนะคะ อร่อย นะคะอันนี้ก็จะเป็นครีมที่เราใช้นะครีมทาหน้านะคะ เนี่ยครีมกลางคืน เอ้า ทำไมไม่เห็นมีครีมไหมนั่นน่ะ ทำไมได้แค่นี้อ่ะถ้าครีมอ่ะ ครีมเนี่ยหนูสั่งมา หลายหลายอันนะได้แค่นี้เองอ่ะ อุ้ยได้ไม่ครบนะครีมเนี่ยเราสั่งมาสามสามชุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ ได้มาแค่นี้นะคะ นี่ ได้มาแค่นี้ได้มาสามชุด เมื่อกี้นะคะโทรไปถามเพื่อนแล้ว เพื่อนมันบอกว่ามันถ่ายรูปไว้แต่มันอ่ะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะคะก็คืออันเนี้ยครบมิวสั่งมาอันเนี้ยมันแถมซื้อสอง ซื้อสองอันเนี่ยแถมสองอันใช่ไหมเดี๋ยวอันเนี้ยเราสั่งมาสามอัน อันเนี้ยเราสั่งมาสามเซตนะคะเพื่อนๆก็คือเซตหนึ่งอ่ะมัน กี่ร้อยวะ จำไม่ได้นะคะ ก็คือ ได้สามอันเนี่ยเราสั่งมาสามเซตก็คือได้มาแค่นี้นะคะได้มาแค่นี้อันเนี้ยถูกแต่อันเนี้ยหายสองนะขาดสอง นี่เลยค่ะ ก็ส่งไปให้เขาแล้วนะคะ ในไลน์เขายังไม่ตอบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือครีมกลางคืนที่ได้มาประมาณนี้เลยจ้า
เอ ចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងនឹងអើយចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងនឹងអើយចង់។